เอาแบบที่เราจำได้แล้วกันนะนี่อย่างนี้เลย เราก็ กดเกินไปป่ะวะนี่ แล้วก็ข้ามตรงนี้ดิ งามๆ ไปครับแล้ว ครั้งล่าสุดในช่องเราที่ชนะรัวๆอย่างนี้มันคือเมื่อไหร่วะ มันเคยมีหรือเปล่าแต่ซีรีส์นี้เป็นซีรีส์แรกที่เรายังไม่เคยแพ้ใครในลีกครับผมแต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแพ้ไปแล้ว1เกมกับโรม่าใน part ที่แล้วแต่อย่างน้อยกูก็ไม่แพ้ลิเวอร์พูลหรอวะเรนัลโดโดนใบเหลืองกับเกมที่สปอร์ติ้งเจอกับลิเวอร์พูล เพื่อไม่มีข่าวอะไรลงแล้วมั้งและ part นี้น่าจะเป็น part ชิวๆนะทุกคนไม่มีเกมหนักเลย4เกมใน part นี้ก็จะเป็นฟุตบอลลีกทั้งหมดและผมหวังไว้แค่อย่างเดียว12แต้มเต็มจาก4เกม แต่ก่อนไปลุยกับผมกูนึกคำอวยพรไม่ออกแล้วเดี๋ยวผมมีตัวช่วย
A few moments later.
ตัวช่วยผมมาแล้ว
มา ยินดีครับ มีอะไรให้ช่วยบอกมาได้เลย
ChatGPT อวยพรเรื่องความรักให้กับคนในช่องเราหน่อยสิ
ด้วยความยินดีครับ ขอให้ทุกคนในช่องนี้เจอความรักที่อบอุ่นและจริงใจนะครับ ให้ความรักนำพาคุณไปสู่ความสุขและความสมหวังในทุกๆวัน แน่นอนครับ ขอกล่าวกับทุกคนในช่องนี้ว่า ถ้าชอบเนื้อหาของช่องนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เป็นไง หากินง่ายๆเลยชีวิตกูตอนนี้ <laughs> คิดที่อะไรไม่ออกแล้วไอ้ที่อวยพรทุกวันกูก็วนลูปอยู่อันเดิมงั้นเราให้ตัวช่วยเราดีแหละดีที่สุดแล้ว มาลุยเกมแรกกันเกมนี้เล่นในบ้านครับแล้วเจอกับทีมระดับที่ต่างกับเรามาก ได้ไหม มาแล้ว ยัดจะตรงกลางครับแล้วสวยเลยเปโดกอนซาเวสแล้วติด เจอสภาพสนามอย่างนี้มา 2-3 รอบเราไปไม่เป็นเลยนะพัดที่แล้วก็โดนอย่างเงี้ยอุ้ยแล้วมาแล้วได้ง้างแล้วไม่ตรงกรอบ แล้วเรนโดยัดเร็วอุ้ยได้ด้วย ไปแล้ว ได้ถูกไหม มาแล้วครับเรนโด แล้วเรนโดเข้ามาแล้วแทงต่อสวยด้วยขวาของโยเคเลน เสาแรกที่เลนนั้นโตไม่ได้ เชื่อใจทีมเบสซิ่งเนี่ยแล้วผมช่วย เอาสวยดิแล้วเอา เรนโด speed แล้วปั่นด้วยขวา ตั้งแต่หัววัน ไป แล้วอ้าว โอ้โหแล้วเกมรับคู่ต่อสู้ชอบเป็นอย่างนี้ครับผมจะบิวอัพแล้วไม่สุดแต่ ไป นะครับสามประสาน นี่ไงแล้วมาแล้วเลนาโด โอ้ยมึงก็รับให้มัน <laughs> รู้สึกว่ารับยากหน่อย รับอย่างนี้กูก็อายเขาตายดิเกมสวนกลับสบายๆโอ้ถ้าพี่ยังโดนอีกนะผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเกมเนี้ยเรานี่เน้นชิลเลยครับ part นี้หาอะไรมากินรอเลยครับทุกคน <laughs> กินข้าวกินขนมรอดูเราเก็บชัยชนะได้แบบชิวๆ <laughs> ไอ้ชีวิตติดเจิมไอ้สัตว์เอ้ยลืมแล้ว <laughs> ขอโทษขอโทษ ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้น บอลมาที่เรนโดแล้วให้ง่ายๆ อุ้ย เอาได้อยู่โยเคเลสแล้วได้ฟาวครับโอเค โอ้โหพออย่างนี้ให้กู ใจร้ายกับกูเหลือเกินกี่หลาวะเนี่ย ก็ต้องเล่นสั้นแล้วแหละ ถ้าขนาดนี้ยิงก็โอ้โห เกมดีมีคุณภาพ ให้ได้อยู่ จังหวะเคลื่อนที่โคตรแปลก ให้นี่ไงแล้วโยเคเลสด้วยขวาไม่ได้ โยเคเลสชูแล้วเรนัลโดก็ชูบอลไปที่โยเคเลสได้มองแล้วตีเซฟครับ <laughs> ขอลูกสองก่อนลูกเดียวอันตรายแล้วนี่ไงเรนัลโดได้สะบัดแล้วโอ้โห มองไอ้เพื่อนก่อนสวย นี่ไง ไม่ได้ แล้วให้โยเคเลสพลิกเข้าซ้ายซ้ายกดติดเซฟ ยังไงเล่นยังไงอย่าบอกนะอย่าบอกนะนี่ไงแล้วเรนัลโดด้วยขวา ติดเสา ทำติดเลยสวยครับโอ้ยแล้วไปโยเคเลสเล่นกับเพื่อน โมริตาได้ซัดติดเซฟอีกแล้ว เนี่ยแล้วสวยสวยเลยโยเคเลสโอ้โห ยิงก็ได้มั้ง จบ 1-0 นี้ก็ได้ครึ่งแรกโอ้โหเมื่อกี้หลุดไปซ้ายแล้วแทนพี่เขาจะง้างเลยครับพี่เขาดันใจดีมาหันหากูอีกแต่ทรงผมทรงนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่วะ แล้วไปแล้วแทงเลี่ยๆเลยวิกตอร์โยเคเลส เรนโดเคลื่อนโยเคเลสเข้าขวาเล่นเองเล่นเองโดนสกินอุ้ยแล้วสวยเลยสวยแล้วด้วยซ้าย อุ้ย โดน นี่ไงกูเอาคืน ยกโอ้โหไม่ติด เอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยแล้วเอาแล้วจานขอนะ กอนซาเวสไกลขนาดนั้นให้กูแล้วระยะนี้นี่ไง โอ้แล้วไม่ได้ฝึก เอาจริงนะไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองจะได้ยิงโอ้แล้วระยะนี้ เอาแบบที่เราจำได้แล้วกันนะนี่อย่างนี้เลย เราก็ กดเกินไปว่านี่ แล้วก็ข้ามตรงนี้ดิ งามๆ ไปครับแล้วข้ามตัวไปดิ ไม่เสียแรงที่ฝึกมา เป็นไง very good อีกลูกหนึ่งเว้ยแฮตทริกโอ้แล้วดูท่ายืนครับ cr7 ของแท้แต่ตอนนี้เรียกกู CR28 ไปก่อนแล้วดูฮุกโคตรสวย เนี่ยดูกันชัดๆอีกทีครับผมบอลข้ามแล้วมันฮุกลงพอดีเลย อุ้ยแล้วสวยเลยสวยเลยแล้วตามช่อง กุญแจมอไซค์ ไม่แน่อาจจะต้องรถสปอร์ตด้วยถ้ามึงแข่งอย่างเงี้ย นี่ไงแล้วจำแล้วเรนัลโดมาแล้วแล้วรอบนี้โอ้โห หลุยนานี่ ผมเคยพูดใช่ไหมที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะทำ top 10 เรื่องจบสกอร์หรือไม่อาจจะเป็น top 5 ครับถ้ามันดูแล้วมันไม่ได้มีลูกยิงสวยๆเยอะโอ้โห แล้วโยเคเลสเล่นได้เรนัลโดแล้วซัดเลย ให้กูเป็นกองหน้าก็ได้นะ เล่นไงเล่นไง ไหวครับ ไปเองวะ เฮ้ยโอ้โห แต่โอ้เมื่อกี้จะวันทูซะหน่อยเรารอเสาสองรอเสาสองแล้วยกแล้วยกมือแล้วอีกนิดเดียวจะคูควยแล้วครับ คนหน้าชู แล้วโยกข้าม พักสวยหนูแล้วโยเคเลสไม่ถึง เอ้าโอ้ไม่ใช่เราแล้วล่วงไปดิ จบเกม เมื่อกี้มาที่เรานะ2-0ครับผมจบเกมนี้ไปด้วยการจบสกอร์ของเรนัลโด เฮ้ยตอนนี้ผมได้ประมาณ3ลูกหรือว่า4วะ4ลูกแล้วนะลูกยิงสุดสวยอ่ะมีฟรีคิกลูกหนึ่งจาก part นี้แล้วก็มี overhead kick ยิงไกลอีกลูกหนึ่งลูกที่4อะไรวะ นี่เป็นไงท่าอย่างเท่ ดูอันนี้ดีกว่าโพสต์ทวิตเองเลยรู้สึกตื่นเต้นมากที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและขอบคุณแฟนๆครับที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดนิคลาสกอตตอนแรกเห็นมันทำมืออย่างนี้กูก็นึกว่าไม่ชอบกู เปล่ามันบอกว่ามันไปที่สนามและเสียงนกหวีดของผู้ตัดสินดังเกินไปมันไม่ชอบเลยดูอยู่บ้านได้ไอสัตว์ ที่เรายิงนี่อย่างนี้เลยแล้วทุกคนจะร้องว่า แรงไปว่ะ โอ้ยเหี้ย แล้วก็เตะมุมก็ต้องลองว่ะช่วงหลังผมได้โดนจับไปเตะมุมด้วยแล้วเตะแล้วโคตรห่วย สำหรับผมมันยากมากเตะมุมแล้ว เข้าหัวอยู่ แล้วก็นี่เบี่ยงหน่อยให้มันเลี้ยวออกข้างหน่อย แล้วก็สามสวย กดฮุบนี่ไงแล้วโอ้ย นิ่มๆเลยครับย่องเข้าไปแล้วหักข้อ นี่แล้วก็ใส่ X4 มันต้องประมาณ 3-4 หลอดไว้แล้วใส่โอ้โหมึงไปใส่ทำไมอะ ไม่ชอบผมทรงนี้เลยว่ะมันดูหงิมไปอะอยากได้ทรงที่มันดูดุๆหน่อยอย่าเรียกดุๆให้มันดูแบบแบดบอยหน่อย ไม่มี เฮ้ยแบดบอยไหนวะเฮ้ยจริงๆโรนัลโดอ่ะมันมีอยู่ช่วงแมนยูที่ไว้ผมอย่างนี้ด้วยนะแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะลองให้ดูมันจะเป็นประมาณนี้เว้ย ไม่เข้าเลยว่ะทรงนี้ไอ้ปัญหาทรงผมแบบให้มันดูวัยรุ่นไม่ได้เลยโอ้โหผมกูก็เหมือนกัน อยากลองตัดเข้าซ้ายสักหน่อยไหม แล้วนี่ไงแล้วดูซ้ายของเรนัลโด โอ้โหออกไปไหน ก็ยังเหมือนเดิมครับเท้าซ้ายอ๋อให้ weak foot เพิ่มมาแต่ก็ยังปิ้นหลังเท้าในลีกทีมเราดูเหมือนประมาทว่ะเริ่มไม่ค่อย press ละแล้วดูถอยต่ำมากโอ้โหดูเขาดึงดิ มันง่ายไปมันง่ายไปครับ ระวังครับได้ง้างแล้วเซฟครับโอ้โห อยู่ดีก็เฉื่อยกันว่ะ แล้วเราไงลูกกลางโอ้โหแล้วโอ้โห กูว่าแล้ว ง่ายไปอ่ะดูคอนเข้ามาครับแล้วขึ้น <laughs> โอ้โหผิดเหลี่ยม ไอ้เอ้ยทรงผมใหม่แม่งพากูดวงแตกเลย เปลี่ยนออกข้าง สวยเลยครับนูโน่ซันโตส แล้วโดนสกินโยเคเลสไม่แล้วนี่ไง เดี๋ยวโดแล้วโยเคเลสได้ไหมไม่ได้แล้วนี่ไงแล้ว นี่ไงแล้วเรนันโดได้สะบัดโอ้ เฮ้ยเอาแล้วโยเคเลสโอ้ นี่ไงแล้วบอลยาวเสาสองโยเคเลสสะบัดตีเซฟ จะอยู่กันแต่ตรงนี้เลยใช่ไหม ไม่ได้ เกิดแล้ว เกิดแล้วสวยแล้วเปโดกอนซาเวนยังเป็นเซฟ มาที่เรนโด ยกอีกทีรอบนี้บอลเล่เลยมาแล้ว โอ้ยกว่าจะกลับมาได้ครับดูจังหวะวางชิปเบาๆแล้วโยเคเลสบอลเล่เลย สวย เอ้ยเอาแล้วกลายเป็นดีแล้วด้วยขวาเลยครับผมโอ้โห อยู่ดีก็อย่างนี้ก็ต้องไป สู้ แม่งสู้ทุกนัดเฮ้ยเดี๋ยวต้องหาท่าดีใจ signature แล้วไหมเพราะผมรู้สึกว่าท่าสู้อ่ะมันเป็น signature ของโรนัลโดไงถ้าเรามาใช้มันก็ ดูยังไงก็ไม่รู้มันดูเหมือนก๊อปปี้อ่ะ ยังไง เอาเหรอ นั่นแหละแล้วนี่ไงโยเคเลสไม่ได้ ไงนี่ไงแล้วโยเคเลสโอ้โหเอวเคสหมดแล้วมั้ง แล้วบี้ได้ปะ แล้วนี่ไง กานาโช เมื่อไหร่ฝนจะหยุดครับ กรมอุตุบอกผมทีเตะอย่างนี้แม่งอึดอัดมากเลยอ่ะทีมชนะก็จริงอ่ะแต่เลี้ยงบอลติดน้ำใส่ skill ไม่ได้เลยอ่ะ กลางสวยครับ แล้วนี่ไงธรรมดาเดี๋ยวโลกไม่จำ เอ้า ง่ายๆก่อน ไม่ใช่โอ้ยทะเลาะกันอีกพวกกู ยังไงอู้เขาสวยแล้วกด นี่ไงหลบหนึ่งแล้วไปแล้ว ยัดเลย เล่นกับเพื่อนไปดิ นั่นแหละ นี่ไงหักสวยครับผม เลือกไงเลือกไงโอ้โห บอลกับเท้ามันอย่างนี้ อุ้ยเอ้าแล้วเรา ไม่ได้แล้ว โยกับโยเคเลสได้ดีดโอ้โห ไอ้บอลโคตรมากึกมากักเลยไอ้สนามเปียกๆอย่างเงี้ย90 นาทีผ่านครับทดเวลาบาดเจ็บแค่1 นาที สบายๆเลย มึงโดนอ่ะมึงโดนอ่ะ <laughs> เรียบร้อยครับผม1-2โอ้โหแล้วประตูจากโยเคเลสกับคริสโตเฟอร์เรนัลโดอีกแล้วตอนนี้อันดับแรกที่เราจะต้องไปทำครับหลังจากจบเกมนี้คือการตัดผม เปลี่ยนกลับดีกว่าหรือไม่ก็หาทรงอื่นเลยของโรนัลโดมันจะมีจะงอยลงมาอย่างนี้ใช่ปะแต่มันต้องยาวกว่านี้เว้ยและดูนี่ตารางคะแนน15 เกม41 คะแนนชนะ13เสมอไป2ยังไม่แพ้ใครส่วนในแชมเปี้ยนลีกเดี๋ยวจะมีเดือนหน้าแล้วเป็นโอ้โห ตารางนักเตะเปิดต้องมาเจอกับเรอัลมาดริดแล้วก็แฟรงก์เฟิร์ตเกมนี้โดนจับมาเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายครับผมตำแหน่งเริ่มต้นของเรา แล้วเรนโดฉีกแล้วชิดเส้นแล้ว มาแล้วครับผม ตัดแล้วให้สวยย้อนหลังยังได้อยู่กอนซาเวสแล้วได้ 1-0 ก่อนเลยไหม <laughs> เกือบได้ แล้วเฮ้ยเรนัลโดได้นะเรนัลโดได้มองแล้วตีเซฟครับโอ้โหโยเคเลส ระวังนะเล่นอย่างนี้อันตรายนะครับแล้วมาแล้วครับผม เฮ้ยดูตรงกลางเรายืนดูแล้วได้ง้างก่อนติดเซฟครับโอ้โห เห็นตัวกลางป่ะยืนนิ่งเลยอ่ะ เนี่ยโยเคเลสเอา 1-0 ก่อนแล้วเรียบร้อย ถ้าดูอย่างเงี้ยต่อให้ทีมไม่มีเรานะก็ยังโหดว่ะขาดเราทีมก็ยังทำอะไรได้ไม่ใช่ว่าขาดเราแล้วทำอะไรไม่ได้เลย หยอดมา ไปไม่ได้ติงเกาหักสวยแล้วโยเคเลส เล่นที่ติงเกา ไม่ใช่ครับเป็นเปโดกอนซาเวสยังไง ยังไม่ให้สวยแล้วจบที่นี่ไง ไม่ได้ สวย แล้วเข้าในแล้วเข้าในแล้วแล้วเลื่อนต่อใส่เลยพี่แล้วตุ้ยขวา พี่ได้ vision จากตินเกา แล้วเปโดกอนซาเวสมันดีกว่าตอนเรายืนข้างในอีกว่าวะดูดิกดแล้วเสียบเลยอ่ะสามประสาน TGG ครับผม <laughs> R ไม่อยู่แล้ว R ไปเล่นปีกอุ้ยได้อีกแล้วติงเกา เอาเรนโดจ้ำเพื่อเป็นส่วนร่วมแล้วมาแล้ว แล้วหยอดเบาๆโยเคเลสนี่โอ้โห เกมลุกมีทุกอย่างยกเว้นกู มาแล้วเลือกเลยเลือกเลยเลือกเลยเลือกใครก็ได้เลือกใครก็ได้แล้วเป็นเรนันโดได้จับแล้วดิ กูไปเปิดบอลเล่นดีกว่า สวยครับเอาอีกแล้วตัดได้อีกแล้วแล้วพุ่งแล้วครับเรนโดไม่เข็ด บอกเลยโอ้โห แล้ววิ่งแล้ววิ่งไงแล้ววิ่งไงแต่ก็ยังไม่ใช่ไง <laughs> ติงเกาบอกไม่ต้อง <laughs> ก่อนสเวสดีกว่า ก็บอกแล้วโยเคเลสมันคู่หู RG ตีนเกาเหมือนอารมณ์แบบไอ้เหี้ยมึงก็ยัดให้แต่มันอะมึงไม่เห็นแต่มันยิงนกตกปลาแม่งยิงติดอยู่นั่นแหละ เอ้าให้กอนซาเวสแทนแล้วกันแล้วได้เลย มันลุยน้ำบ่อยเกินไปว่ะช่วงหลังเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าเล่นยากมากสำหรับผมความรู้สึกคือการเลี้ยงบอลมันดูติดขัดจะใช้ skill พิ้วๆก็ลำบากที่หายเลย เรนัลโดแล้วแทงมา หูยความเร็ว โยกสวยแล้วด้วยซ้ายโยเคเลสได้วอลเล่ <laughs> ไม่จับก่อนนะ สวย ยังไงกอนซาเวสซัดเอง <laughs> เห็นความแตกต่างตอนที่เรายืนกลางกับที่ไอ้พวกนี้ยืนกลางไหมตอนที่ผมโดนจับเล่นกลางฝั่งขวามันไม่ได้อย่างนี้เลยเว้ยสวยแล้วมาแล้ว ยังไงก็ตีนเก่าได้ซัดขวาติดได้ตัวแรก ทำเอง เนี่ยแล้วพลิกได้ ไม่ได้ว่ะต่อคืน สวยเลยแล้วโยเคเลสโอ้โห ไอ้เหี้ยจังหวะนรกจัดเลยอะ นี่สวยครับผม เลือกเลยแล้วมาที่โยเคเลสได้อยู่ เลือกทางไหนโยเคเลสทีแล้วได้ซัดด้วยซ้าย แล้วเราเป็นคนเปิดหาเพิ่งฝึกมาเฮียฝึก <laughs> กูฝึกยังไงวะ ชิบหายแล้วไปโอ้ยแรงไปวะนี่ไงแล้วเข้าหัวเข้าหัวด้วย <laughs> แล้วสัญญาณเปลี่ยนตัวครับผมโยเคเลสโดนถอดออกเลยครับใช้ราฟาเอลเนลลงมา อุ้ย โหแล้วดูสวยด้วย ตรงกลางสวยแล้วสวยแล้วได้เซฟตรงตัวแล้วเคลียร์ครับสวยครับพี่ แล้วแทงอย่างนี้ความเร็วความเร็ว โยเคเลส ไม่ใช่ครับเป็นกอนซาเวส <laughs> กูจะได้กลับไปยืนกลางไหมเนี่ยโอ้โหดูมันง้างหน้ากรอบดิโอ้โหยิงเป็นเข้าอ่ะ ได้โอ้โห ชิวๆ แล้วกอนซาเวส กอนซาเวสหัก แล้วยกมา ยกมาแล้วเลนันโตด้วยซ้าย จังหวะเดียวแบบเน้นๆเลยครับผมเนี่ยมาแล้วหวดเลย ยาว เล่นได้สวย แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห5-0คือมันดีแหละแต่ที่กูอึ้งคือคอนซาเวสยืนตรงเราแล้วมันดีกว่าแบบคนละขุมเลยอะถ้าเป็นผมยืนตรงนั้นนะโอกาสยิงอย่างนั้นนะกูจะพลาดตลอดเลยเว้ยหรือไม่ก็จะติดเซฟตลอดเลยทวิตบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์เลยที่มีทีมมองหาคริสโตเฟอร์เรนัลโดแต่ไม่ใช่ตอนนี้ครับที่จะปล่อยตัวของเขาออกไป Man of the Match ก็ไม่ต้องพูดถึงอะถ้ามึงจะยิงขนาดนั้นอะส่วนเกมนี้เราจะดวลกับบาก้า เอ้าตอนแรกนึกว่าเป็นเบนฟิก้า และเป็นวันเกิดของคริสโตเฟอร์เรนัลโดด้วย นี้ก็อายุครบ 25 ปีไปแล้วหุ้ย อยู่นี่2 ปีแป๊บเดียว25เฮ้ยแต่ก็โอเคนะผมว่าผมน่าจะได้ retire ตอนประมาณ 32 33 แล้วท็อปดาวซันโวมีการขยับเอ้าแล้วโยเคเลสไปไหนตอนนี้เราขึ้นมาเป็นอันดับ2ของท็อปดาวซันโว11 ประตูจาก16 เกมอันดับ1เป็นเมนเดสเดี๋ยวโยเคเลสอ่ะโยเคเลสมันยิงเยอะมากเลยนะเฮ้ยเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งที่มันจะหายไปจากท็อปดาวซันโวเรียบร้อยครับไปเอซีมิลานครับวิกตอร์โยเคเลสราคา116 ล้านสัญญา4 ปี โยเคเลสไม่อยู่โค้ชครับผมเล่นหน้าได้นะ นี่เดี๋ยวผมยิงให้โค้ชดู เนี่ยผมคมเหมือนโยเคเลสเลยดูครับเนี่ยระยะนี้ผมก็ทำได้ เนี่ยแล้วหักเต็มข้อเป็นไงเสียบลูกนี้ผมก็ทำได้เดี๋ยวผมปั่นโชว์ด้วยเฮ้ยลืมบอลโทษทีครับไม่มีอะไรแล้วดูโอ้โหด้วยซ้ายยังได้โค้ชมาลุ้นกันกองหน้าสำรองที่มาแทนโยเคเลสจะเป็นยังไงเราก็โดนขยับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเหมือนเดิมแล้วเหมือนแล้วแต่เกมก็ผมบางเกมดูมันเป็นเกมเล็กๆโค้ชก็อยากลองเรากลับเล่นที่เดิม แล้วสวย แล้วเรนัลโดยัดเลย ไม่ล้ำไม่ล้ำด้วยขวา ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหตูมเดียวหายเหมือนกัน คู่หูคู่ใหม่ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันเพิ่งยิงลูกเดียวอย่าเพิ่งเล่นด้วยกันเกมแรกโอ้จะคู่หูคู่ใหม่ซะแล้วแล้วนี่ไง อีก เฮ้ยเข้าซ้ายซ้ายได้ซ้ายได้ลูกโอ้โห มึงเห็นวางเท้าซ้ายป่ะ สวยเลย ronaldo ต้องเป็นซ้ายโอ้โหยังติดเซฟ เฮ้ยมันเปลี่ยนทุกอย่างจริงๆว่ะ แล้ว ได้ไหม นูโน่ออนเล่ติดเซฟครับ กลายเป็นว่าตอนนี้ผมรู้สึกกังวลจริงนะ แต่ยังได้นี่ไงแล้ว นี่ไงโอ้โห ดีใจหน่อยดีใจหน่อยแล้วหวดครับผมกดท่าดีใจไม่ติด62แต้มเต็มชิวเลยแต่มันไม่ชิวเรื่องเดียวตอนนี้ ในใจคือแบบโยเคเลสเธอหนีฉันไปทำไมระวังระวัง ทำช่องสวยป่ะสวยป่ะแล้วโอ้โห ทำไมปล่อยอย่างนั้นน่ะ โอ้ง่ายมากเลยอะดูจังหวะแทงช่องครับตรงกลางหาย โอ้โหแล้วโล่งๆเลย นี่แค่ออกไปตัวเดียวนะทีมยังเป๋ขนาดนี้ นี่ถ้ากอนซาเวสออกไปอีกคนนี่กูเตรียมย้ายทีมเลยอะโอ้ทีมกำลังมาดีๆ แล้วสวยครับผม ได้ไหม โอเคมาแล้ว เอ้ยโอ้แล้วอ๋อ ถ้าเขาตัดได้นะ กองจับมาที่ ronaldo เลยครับผม อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำกูบอกเลยตอนเนี้ย ผมเห็นความแตกต่างจริงๆนะไม่รู้ทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่เขามาแล้วเขามาแล้วนี่ไง ไอ้ความอันตรายของเกมรุกเราหายไปเยอะเลยอ่ะกลับมาตีเสมอได้ครับผมบาก้า ไม่ต้องดูไอ้เหี้ย แล้วโดนถอดออกเลยครับผมปีกขวา ไปแล้ว นี่ไงแล้วดีดสวยครับ ได้สัดซ้าย ก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองเฮ้ยแล้วโฉบของเรนันโดไม่ได้ กลับมาแล้ว แล้วบอกพื้นที่กูเฮ้ยตรงกลางสวยแล้ว แล้วได้ยัดเลย แล้วเรนันโดไป3คนเหรอไปแล้วเรนันโดพา ไปแล้วไปแล้วความเร็วโชว์ความเร็ว ไป นั่นแหละแล้วแทงสวยเลย เรนันโดได้วิ่ง เฮ้ย เห็นเซนเตอร์มันป้า เฮ้ยคือผมไอ้ที่มันเหลี่ยมกูแต่แม่งวิ่งแทรกเข้ามาเลยอ่ะ และ3 skill point นี้เราจะใส่อะไรดีความเร็วเต็มหลอดนะแต่กูโดนเซนเตอร์วิ่งแซงผมว่าผมจะไปโฟกัสที่จบสกอร์หน่อย finishing 85 long shot เรา 92 อ๋อแต่ shot power เราแค่ 78 ว่ะเป็นอันนี้ใช้2 skill point shot power จะเป็น 82 Manager of the Season ครับเป็นทางด้านของหลุยส์เอนดิเก้ของปารีสแซงต์แชร์แมง Team of the Season ปี 2026 ประตูเป็นอลิซอนเบเกอร์ เซนเตอร์เป็นโกนาเต้กับฟานไดครับผม แล้วก็แบ็กซ้ายขวาเป็นเบลเด้กับเทนกลาง4คนครับ แม็กอลิเตอร์เวียส บิลลิงแฮม แล้วก็โซบอสไลน์หน้า2คนเป็นวินิซิอุสจูเนียร์กับเอ็มบัปเบ้ส่วน Team of the Week สัปดาห์ล่าสุด <laughs> โอ้แม่ง drop ลงมาเยอะเลย of the Season กับ of the Week เนี่ยเรนันโดติดในตำแหน่งปีกขวานะ ฟันซูริโน่ครับติดตำแหน่งกองหน้า และเดี๋ยวปลายเดือนเนี่ย มียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก 2 เกม มาดริดนี้ไม่ต้องพูดถึงครับผม Team of the Year เขาติดกันไป 2-3 คน อีกกี่เดือนปิดฤดูกาลมา <laughs> อยากย้ายแล้ว 1 2 3 4 5 5 เดือน โอ้โหก็ น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 6-7 part อะแต่สำหรับ part นี้ครับผม เดี๋ยวเราต้องจบกันตรงนี้ แต่อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบนุมีลุ้นเพิ่มแล้ว top ดาวซัลโวของลีกโปรตุเกส 12 ประตู 17 เกมครับผม top assist 8 assist 17 เกม ถ้าได้ทั้ง top ดาวซัลโวแล้วก็ top assist ไป ก็น่าจะหมดจริงๆครับกับลิก้าโปรตุเกส อุตส่าห์ปั้นโยเคเลสมาตั้งนาน <laughs> กู move on กับโยเคเลสไม่ได้จริงๆมาตอนนี้ แต่สำหรับ part นี้ก็นั่นแหละจริงๆแล้วชอบกดไลค์ครับผมคอมเมนต์พูดคุยชอบมาก subscribe และกดกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูคริสโตเฟอร์เรนัลโดเรียกเจ้าหนูไม่ได้แล้วดิ ตอนนี้เข้าสู่วัยเบญจเพส 25 ปีแล้ว ต้องเรียกว่าไอ้หนุ่มคริสโตเฟอร์เรนัลโด